สร้างแรงบันดาลใจ เมื่อมาดามแป้ง นวลพรรณ ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยตัดสินใจมอบบัตรเข้าชมการแข่งขันฟุตบอลฟรีให้กับโรงเรียนและอคาเดมีที่เชียร์ทีมชาติไทยในการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกนัดที่ สาม ที่จะจัดขึ้นระหว่างทีมชาติไทยพบไชนีสไทเปที่สนามราชมังคลากีฬาสถานในวันที่ เก้า ตุลาคมนี้ มาดามแป้งมุ่งหวังที่จะปลูกฝังแรงบันดาลใจให้กับเด็กและเยาวชนในโรงเรียนต่างๆ หรือในอคาเดมีที่ลงทะเบียนกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ซึ่งการมอบบัตรนี้จะเป็นการสนับสนุนการพัฒนาฟุตบอลระดับรากหญ้าอย่างเข้มข้น สำหรับบัตรเข้าชมฟรีนี้โรงเรียนหรืออคาเดมีที่สนใจสามารถขอรับได้เพียงส่งอีเมลไปที่ media at fortland dot org ภายในวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยต้องระบุความประสงค์ของตนให้ชัดเจน จากนั้นทางสมาคมจะทำการคัดเลือกและตอบกลับทางอีเมลซึ่งบัตรนี้มีจำนวนจำกัด การแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกนี้จะจัดขึ้นที่สนามราชมังคลากีฬาสถานในวันจันทร์ที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที และจะมีการถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง YouTube บี จี Sport และแอปพลิเคชัน TrueVision Now แฟนฟุตบอลที่สนใจสามารถที่จะซื้อบัตรเข้าชมได้ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ ทางเว็บไซต์ เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช บิต ดอท แอล วาย สแลช สาม ไอ คิว ทู หรือที่จุดจำหน่ายหลัก สิบเอ็ด สาขาทุกช่องทางที่เปิดให้ซื้อตั๋ว แน่นอนว่านี่คือโอกาสที่ยอดเยี่ยมสำหรับเด็กๆ ที่จะได้สัมผัสประสบการณ์การแข่งขันฟุตบอลระดับชาติ แต่จะมีแนวทางปรับปรุงให้ดีกว่านี้ได้หรือไม่ ความคิดเห็นของคุณคือสิ่งที่สำคัญ ใครมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการสนับสนุนฟุตบอลระดับรากหญ้าและการให้โอกาสนี้ลองแบ่งปันความคิดเห็นในคอมเมนต์กันได้เลย